แน่นอน ต่อไปนี้คือบทสคริปต์ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คำเกี่ยวกับรถถัง T ห้าสิบห้า รุ่นใหม่ของไทยในปี สองพันยี่สิบหก แปลเป็นภาษาไทย โดยไม่มีหัวข้อตามคำขอของคุณสำหรับช่อง Auto Vehicle ขีดขีดขีด ขอต้อนรับสู่ช่อง Auto Vehicle แหล่งรวมเรื่องราวยานพาหนะทางทหารและเทคโนโลยีป้องกันประเทศล้ำสมัย สำหรับวันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของรถถังในตำนานอย่าง T ห้าสิบห้า ที่กลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก กับรุ่นใหม่ของไทยการพัฒนาในครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับปรุงเล็กน้อย แต่มันคือการคืนชีพเครื่องจักรสงครามให้กลับมามีบทบาทสำคัญในสนามรบสมัยใหม่ T ห้าสิบห้า ถูกพัฒนาขึ้นครั้งแรกโดยสหภาพโซเวียตในช่วงกลางศตวรรษที่ ยี่สิบ และเป็นหนึ่งในรถถังที่ได้รับการใช้งานอย่างแพร่หลายมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยดีไซน์ที่แข็งแกร่งและความสามารถในการดัดแปลงที่หลากหลาย ทำให้มันยังคงเป็นที่ชื่นชอบของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยที่เล็งเห็นถึงศักยภาพของแพลตฟอร์มนี้ และได้ดำเนินโครงการปรับปรุงครั้งใหญ่เพื่อชุบชีวิตรถถังรุ่นนี้ขึ้นมาอีกครั้ง หัวใจสำคัญขององค์การปรับปรุงครั้งนี้คือระบบอาวุธหลักที่ได้รับการยกระดับ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แบบ ดี สิบ ที ที่เคยทรงพลังในอดีตได้รับการติดตั้งระบบควบคุมการยิงแบบใหม่ล่าสุด ซึ่งรวมถึงระบบควบคุมการยิงโวนาที่ประกอบด้วยเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ เค ที ดี ห้า คอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุน บี วี หกสิบสอง กล้องเล็ง ที เอส เอช เอส เอ็ม สามสิบสอง พี บี และระบบรักษาเสถียรภาพซิกลอน เอ็ม หนึ่ง การรวมกันของเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้ T ห้าสิบห้า สามารถยิงเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรวดเร็วมากยิ่งขึ้น แม้ในระยะไกล นอกจากนี้รถถังรุ่นใหม่นี้ยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องปืนใหญ่ได้อีกด้วย ด้วยการติดตั้งระบบบาสชั่น หนึ่ง เค หนึ่งร้อยสิบหกถึงหนึ่ง ที่ทำให้สามารถยิงขีปนาวุธ เก้า เอ็ม หนึ่งหนึ่งเจ็ด ซึ่งสามารถเจาะเกราะเหล็กหนาได้ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร ความสามารถนี้ทำให้ T ห้าสิบห้า กลายเป็นภัยคุกคามอย่างแท้จริงต่อยานเกราะที่มีการป้องกันสูง ด้านการป้องกันของรถถังก็ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก โดยมีการติดตั้งเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา และการเสริมเกราะแบบพาสซีฟเพิ่มเติม ซึ่งช่วยเพิ่มความสามารถในการต้านทานอาวุธต่อต้านรถถังสมัยใหม่ ด้านหน้าของรถถังมีความสามารถในการต้านทานหัวรบแบบฮีทได้ถึงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร และสามารถต้านกระสุนเจาะเกราะ เอ พี เอฟ เอส ดี เอส ได้ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร การเสริมความแข็งแกร่งนี้ทำให้ T ห้าสิบห้า มีโอกาสรอดชีวิตในสนามรบที่ทันสมัยได้มากขึ้น ในส่วนของระบบขับเคลื่อนก็ได้รับการอัปเกรด โดยเปลี่ยนจากเครื่องยนต์ วี ห้าสิบห้า รุ่นเดิมไปใช้เครื่องยนต์รุ่นใหม่ วี สี่สิบหกถึงห้า เอ็ม ที่ให้กำลังสูงถึง หกร้อยเก้าสิบ แรงม้า ทำให้การเคลื่อนที่ของรถถังคล่องตัวขึ้นทั้งในด้านการเร่งความเร็วและการควบคุมในภูมิประเทศที่ยากลำบาก ระบบช่วงล่างก็ถูกปรับแต่งให้รับน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นจากเกราะและอุปกรณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยให้รถถังยังคงความเสถียรในทุกสภาพสนามรบ ด้านความสะดวกและความปลอดภัยของลูกเรือก็ไม่ถูกละเลย โดยมีการติดตั้งระบบป้องกัน เอ็น บี ซี ที่สามารถป้องกันภัยจากนิวเคลียร์ ชีวภาพและเคมีนอกจากนี้ยังมีระบบสื่อสารยุคใหม่ที่ช่วยให้การประสานงานกับหน่วยรบอื่นๆเป็นไปอย่างราบรื่น ซึ่งถือเป็นองค์ประกอบสำคัญของปฏิบัติการร่วมในสงครามยุคปัจจุบัน การที่ประเทศไทยเลือกที่จะปรับปรุงรถถัง T ห้าสิบห้า ถือเป็นแนวทางเชิงยุทธศาสตร์ในการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหาร แทนที่จะจัดซื้อรถถังใหม่ทั้งหมดซึ่งใช้ทั้งงบประมาณและเวลาอย่างมาก การยกระดับแพลตฟอร์มที่มีอยู่เดิมถือเป็นทางเลือกที่ชาญฉลาด ช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการทหารได้อย่างรวดเร็วและคุ้มค่า รถถัง T ห้าสิบห้า ที่ได้รับการปรับปรุงนี้ยังเป็นตัวอย่างที่ดีว่า อาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นเก่าสามารถกลับมามีบทบาทได้อีกครั้งหากได้รับการปรับแต่งอย่างถูกจุด เป็นกรณีศึกษาสำหรับประเทศต่างๆที่มองหาวิธีเสริมกำลังรบโดยไม่ต้องพึ่งพาระบบอาวุธใหม่ราคาแพง การนำทรัพยากรเดิมมาใช้อย่างเต็มประสิทธิภาพถือเป็นกุญแจสำคัญ กล่าวโดยสรุปรถถัง T ห้าสิบห้า รุ่นปรับปรุงของไทยในปี สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวอย่างอันยอดเยี่ยมขององค์การผสมผสานระหว่างวิศวกรรมแบบคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยการยกระดับระบบอาวุธระบบเกราะการเคลื่อนที่และระบบลูกเรือทำให้รถถังคันนี้กลายเป็นเครื่องจักรสงครามที่น่ากลัวและมีประสิทธิภาพบนสนามรบยุคใหม่ ความสำเร็จของโครงการนี้ไม่เพียงแค่เสริมสร้างศักยภาพด้านความมั่นคงของประเทศไทย แต่ยังเป็นแบบอย่างที่ประเทศอื่นๆอาจนำไปใช้เป็นแนวทางในการปรับปรุงอาวุธยุทโธปกรณ์ของตน ขอบคุณที่ติดตามรับชมเรื่องราวเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของ T ห้าสิบห้า ครั้งประวัติศาสตร์อย่าลืมกดติดตาม
Auto Vehicle เพื่อไม่พลาดข้อมูลน่าสนใจเกี่ยวกับวิวัฒนาการของยานพาหนะทางทหาร และเทคโนโลยีที่จะกำหนดอนาคตของสนามรบ